พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดราชบุรี ไปช่วยผู้ชายวัย 51 ปีคนนี้หน่อย ถูกนายจ้างทำร้ายร่างกายครับหน้าสะบักสะบอมเลยคุณผู้ชมครับ แล้วนายจ้างซึ่งเป็นผู้หญิงด้วยนะ บอกให้ไปซื้อผ้าอนามัยตอนกลางคืนครับ และที่สำคัญมีชาวบ้านไปเห็นก็เลย มีคลิปนี้เกิดขึ้นครับ
แล้วต้องหัวเป็นไรไม่ได้ลุงผมดูดิ โหแตกเต็มเลย
มาซื้อผ้าอนามัยเหมือนเขาใช้ให้มาซื้อผ้าอนามัยให้ เข้าใจไหมคะเขาปั่นจักรยานมาลุงแกไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรนะ
แล้ว เขาเป็นญาติลุงไหม
ก็ไม่
จริงๆเขาเป็นญาติเลยลุงเป็นลูกน้องเขา
เป็นลูกน้อง
แล้วลุงไป ทำงานกับเขา คอยเช็ดรถให้เขา แล้วเอาไงเนี่ยแล้วลุงก็ไม่กล้าแจ้งความเพราะกลัวโดนอีก
โอ้โหคุณผู้ชมสภาพก็คือเราขออนุญาตเบลอร์นะแต่หน้าเนี่ยบวมปูดไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
สามีภรรยาคู่หนึ่งโอ้โหตามแขนตามขาคุณผู้ชมครับบวมไปหมดเลยอะ
ดูแขนน่ะ เหมือนมันกระดูก มันผิดรูปไปแล้วอะค่ะ
นั่นน่ะสิคืออย่างนี้ฮะเหตุการณ์นี้มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาไปซื้อของแล้วไปเจอผู้ชายคนนี้ในสภาพก็คือใบหน้าบวมปูดมีแผลตามร่างกายปากแตกหัวแตกคล้ายกับถูกทำร้ายร่างกายแล้วปั่นจักรยานมาซื้อผ้าอนามัยที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งอยู่แถวแถวริมถนนย่านเขาวังตัวเมืองราชบุรีด้วยความสงสารครับและเอะใจด้วยสามีภรรยาคู่นี้ก็เลยถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นลุงก็เลยเล่าให้ฟังว่าถูกนายจ้างทำร้ายร่างกายมาแต่ไม่กล้าไปแจ้งความเพราะว่ากลัวจะโดนอีกนะครับระหว่างที่กำลังซักถามอยู่ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่คุณลุงบอกว่าคนนี้เป็นนายจ้างโทรศัพท์เข้ามาครับสามีภรรยาก็เลยบอกให้คุณลุงเนี่ยเปิดลำโพงโทรศัพท์ได้ไหมได้ยินอีกฝ่ายตะคอกบอกเลยทำอะไรอยู่ทำไมไม่รีบกลับมาถ้ากลับมาช้าจะโดนตีอีกอ่ะลองฟังดูครับ
ถึงไหน ถึงไหน
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วอะไรไม่ได้ยินเสียงรถมึงออกมาเดี๋ยวนี้ กูรอใช้อยู่ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยิน
อยู่ไหน
อยู่เซเว่นเนี่ย
ไปไว้ไหน
เซเว่นเขาวัง
ด่วนด่วนด่วนจี เดี๋ยว10 เจอ10ทีกูตีนะ หนึ่ง สอง
แล้วเดี๋ยวรถไฟ
เดี๋ยวมึงเจอกูบอกให้ออกมาเลยอะเฮ้ยทำไมเนี่ยมึงให้กูขี่มอเตอร์ไซค์ตามไหม
โอ
โอ้
้
คือนะคะเราเนี่ยแค่ฟังแค่แบบช่วงสั้นๆอะเรายังรู้สึกกดดันแล้วเราเครียดเลยอะ
ครับ ต้องกลับมานะอย่ามึงเจอกูนะ
หนึ่ง
สอง
เริ่มนับเวลาแล้ว10 นาทีโอ้โหคุณเป็นใครคะเนี่ยเอาทีนี้นะคะพลเมืองดีเนี่ยเขาอยู่พอดีถูกไหมเขาก็เลยถามอีกฝ่ายว่าทำแบบนี้ได้ยังไงปลายสายอ้างว่าเขาไม่ได้ทำร้ายนะ
ใช่ ครับ ครับ
ลุงเนี่ยรถล้มเองอ้างว่าลุงป่วยจิตเวชมาขโมยของสร้างเรื่องไว้เยอะจนญาติพี่น้องไม่เอาสุดท้ายวางสายไปเลยนะคะแต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์มองว่าไม่อยากให้คุณลุงกลับไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปโดนทำร้ายเพิ่มอีกจึงโพสต์คลิปขอความช่วยเหลือ ต่อมานางสาวกุลวลีนพอมรบดีสสราชบุรีพร้อมตำรวจสภ.เมืองราชบุรีและเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมไปตรวจสอบบ้านที่ตำบลเจดีหักอำเภอเมืองซึ่งเป็นของชายอายุ51ปีที่ถูกทำร้ายพักอาศัยอยู่กับนายจ้างชายคนนี้บอกว่าถูกตีทุกวันเลยค่ะ
ครับ ครับ
ครั้งล่าสุดเนี่ยโดนตีด้วยเหล็กแป๊บเพราะทำอะไรก็ไม่ถูกใจพอไม่ถูกใจนายจ้างก็ตีตีจนขออนุญาตนะคุณผู้ชมตีจนอึราดอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
ก็โดนตีซ้ำเข้าไปอีก
ครับ
ครั้งนี้หนักกว่าทุกครั้งจนตัวเองไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเพราะกลัวมาก
เอาอย่างนี้ลองฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างคุณผู้ชมครับผู้หญิงอายุ38ปีและสามีซึ่งเป็นนายจ้าง อ้างว่าครอบครัวเนี่ยดูแลผู้ชาย51ปีคนนี้มานาน20ปีตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อแล้วนะ ทำงานบ้านต่างๆเนี่ยแต่ว่าประสบอุบัติเหตุจนตาเนี่ยมองเห็นไม่ชัดแผลที่เกิดขึ้นเพราะว่าชายคนนี้ปั่นจักรยานล้มเองไม่มีใครทำร้ายเลยอาจจะมีตีสั่งสอนบ้างแต่ก็ไม่ได้รุนแรงนะครับเพราะว่าลูกจ้างเนี่ย ล้มเองไม่มีใครทำร้ายอาจจะมีตีสั่งสอนบ้างแต่ก็ไม่ได้รุนแรงเพราะลูกจ้างสติไม่ดีและมีอาการป่วยจิตเวชอึเรี่ยราดชอบหนีออกจากบ้านนิสัยชอบลักทรัพย์ญาติๆเนี่ยไม่มีใครเอาจนบางครั้งตีกำลาบอ้างว่าเป็นการสั่งสอนนะครับ
ลาดทุกมื้อ ไม่เอ็ดไม่ว่าไม่ตีอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้มันก็มีบ้าง แต่อาการณวันนี้ที่เขาเป็นอ่ะเราไม่ได้ทำร้ายเขาแล้ว
อืม
หยุดแล้ว เพราะคนหนีออกจากบ้านไปเราก็ไปตามหาไปแจ้งความเนี่ยเพื่อให้เขากลับมา
อืม อืม
อาบน้ำสระผมคลิปวีโอมีตั้งแต่เมื่อไหร่หนูอัดไว้อะไร
อืม
เอาเป็นความทรงจำที่
อืม
อย่างน้อยคนอื่นก็ถามเราเป็นยังไงอึลาดเป็นกองกองทั่วบ้านหนูมีรูปภาพทุกอย่างในมือถือเครื่องนี้ไม่มีใครช่วยหนูเลยอึลาดขี้ลาดอีนี่คนเก็บคนเดียวเลยแฟนก็ไม่ได้ทำไปทำงานพี่สาวก็ไม่เอาลูกๆก็ไม่เอา ภาระอยู่ที่เราทุกวันนี้คนที่มีโรคจิตของเราในโรคจิตอย่างที่สังคมเขาด่าเราอะ
ทางพมหรืออะไรเขาจะเอา พี่หนุ่มไปอยู่เนี้ยก็ยินดีไหมคะ
ได้ค่ะ
อนุญาตแล้วนะงั้นให้เจ้าหน้าที่รับไปนะแต่ว่าประเด็นที่โต้ว่าไม่ได้ทำร้ายคุณลุงแล้ว
ครับ
จักรยานล้มเองเนี่ยอันนี้เดี๋ยวให้คุณหมอตรวจแผลเลยว่าแผลเนี่ยมันเกิดจากถูกตีหรือรถล้มถูกไหมคะเพราะถ้าเกิดถูกตีอันนี้ต้องดำเนินคดีอาญานะ
ครับ เอาอย่างนี้ฟังชาวบ้านดีกว่าคุณผู้ชมครับชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงลูกจ้างคนนี้ร้องด้วยความเจ็บปวดเป็นประจำแต่เจ้าตัวก็บอกว่าล้มเองล้มเองเชื่อว่าเอ๊ะถูกสั่งมาให้พูดแบบนี้หรือเปล่าก็อยากให้หน่วยงานเนี่ยนำตัวเนี่ยของผู้ชายคนนี้ไปดูแลนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่12ตำบลเจดีหักซึ่ง เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับให้ข้อมูลบอกว่ามีครั้งหนึ่งเห็นผู้ชายคนนี้เข้ามาหลบที่บ้านของญาติตอนนั้นไม่รู้ว่าถูกทำร้ายกระทั่งมีผู้หญิงคนนี้อ้างว่าเป็นนายจ้างมารับตัวแล้วบอกว่าบาดแผลตามตัวเนี่ยเกิดจากรถล้มเองซึ่งเธอก็เอะใจก็เตือนไปว่าอย่าทำร้ายร่างกายนะมันผิดกฎหมายนะเอาอย่างนี้คุณผู้ชมตอนนี้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม นำตัวผู้ชายคนนี้นะครับไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตามที่คุณแจ็คบอกนะ
ค่ะ
และก็จะให้สหวิชาชีพเข้ามาพูดคุยสอบถามข้อเท็จจริงหากพบว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นมาจากการถูกทำร้ายนายจ้างต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวส์นะครับเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ